สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับผม MegaHertz วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเกมการแข่งขันที่ ดุเดือด ตบโหดเหมือนโกรธใครมา เป็นศึกระหว่าง SG ทั้งสองฝ่ายนะครับ จินและมิสึอินะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับฝั่งผมนะครับ จะเล่นเป็นจิน ส่วนฝั่งตรงข้ามจะเล่นเป็นมิสึอินะครับ เริ่มเกมที่สนามไคนัน เปิดเกมมาจะเป็นการแย่งบอลระหว่างกอและและฮานากาตะครับ เปิดเกม ฮานากาตะปัดบอลได้ไป จังหวะแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น สำหรับฝั่งผมซ้อนมิสึอิสองคนทั้งมากิและจินครับผม เปิดเกมมายิง ไม่ลง จังหวะสองยัดเข้าไป ไม่ลงเช่นเดิม จังหวะนี้ต้องได้แล้ว สวย หาพื้นที่ว่างครับสำหรับจิน ซ้อนสวยงาม แตกหนึ่ง อืม แสกไปไม่ลงฮะ แตกสอง มิสึยังยิงไม่ได้ครับ ถูกตบอยู่ อ่า จังหวะนี้โดดช้าไป เสียดาย แตกสาม แตกสี่ ยาวๆไป อ่า ก่อนและพลาดนะครับ จังหวะนี้ มิสึเอาไง ฮากาตะ มิสึ โอ้ มิสึเฟด ไม่ลง ถือยังเป็นโชคดีของเราอยู่ เฟดรอบสอง สึบ ถือว่ายังแม่นอยู่นะฮะ หาพื้นที่ว่าง สึบ หน้าไหม้ไป แตกครั้งที่ห้าครับ สำหรับมิสึ คาตะ อืม ก่อนแรกก็ตบ เอามันใช้ได้ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่ลง อืม วงในก็ ไม่ธรรมดา โอ้โห จังหวะนี้มิสึโล่งเลย ช่างน่าเสียดายจริงๆ เราจะเพิ่งยอมแพ้ฮะ เราเล่นไปเรื่อยๆ จังหวะนี้พลาดครับ รีบยิงเกินไปหน่อย อืม ตัดบอลได้แต่แย่งบอลเก็บบอลไม่ได้ โอ้ ตอนนี้จินเรามีอันติหนึ่งหน่วยแล้วครับ วิ่งเข้าหาวงอันติใส่ สวยงาม It's beautiful อืม โดนก่อนแล้วซ้อนไป สวยๆ ย้อยๆ โอ้ ยิงหลังสกรีนมาเลย ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างงดงาม หาช่องครับ หาจังหวะในการทำแต้ม จังหวะนี้กอและเก็บไปได้ครับ สองแต้ม สิยังไง โอ้ย นากาตะ ตบ พลาดอะ ตบยาก อันติฮากาตะเป็นอันติที่ตบค่อนข้างยากจริงยอมรับ ถ้าไม่ใช่จุนหรือมากินี่ตบ ตบแทบไม่ได้เลย หาช่อง หาช่อง หาช่องทำแต้ม สวย อืม โดนมากิซัดไปหนึ่ง ลักไก่ยิงไปเลยครับ สวยงาม โอ้โห ลักไก่ยิง ไม่ลง โอ้ย ลูกเราก็ไม่ลงเช่นเดียวกัน สวย นำ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบสาม แต้ม เหลืออีก สิบเอ็ด วินาที อืม มากิซัดอีกหนึ่งลูก นี่หน้าจูบดินหมดแล้วเนี่ย ยังเล่นกับเวลา สวย พลิกสวยมาก แต่ครั้งที่หกครับสำหรับมิสึอิ โอ้โห มิสึอิถ้ารวมกันเกือบสิบครั้งแล้ว ทั้งมากิจินแล้วก็กอและตบกันรวมเกือบสิบครั้งแล้วฮะ หน้าแหกครับบอกเลยหน้าแหก อืม จัดไปครั้งสิบเอ็ดหรือเปล่าครับ โอ้โห เลยหน้าแหกมากฮะ อืม เหลือสามวิสุดท้ายครับ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมนำ ยี่สิบห้า แต้มต่อ สิบห้า แต้ม สำหรับการแข่งขันวันนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ